มากันที่งาน NewGenHug บ้านเกิดซีซั่นสองนะคะ วันนี้พี่บอยมาดูงานที่เขาเปิดเป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะสำหรับ ยี่สิบสี่ ผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบสุดท้ายเขาฝ่าฟัน หนึ่งหมื่น ธุรกิจมาสู่ ยี่สิบสี่ แล้ววันนี้เขาเปิดบูธให้ทุกคนได้ดูรอยยิ้มแห่งความสุขของพวกเขาค่ะ แล้วไปดูว่าของของเขาผลิตภัณฑ์เขามีอะไรบ้าง ซึ่งพี่บอยอยากจะบอกว่ามันต้องดีต้องเลิศ นอกเหนือจากแชมป์ NewGenHug บ้านเกิดซีซั่นสองแล้วนะคะ พี่บอยอยากจะแนะนำอีก สาม เกษตรกรที่เป็นแรงบันดาลใจ แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ จริงๆ แล้วมันดีหมดเลยอะแต่ว่าอันนี้คือที่เขาคัดเลือกมาเนาะเข้ารอบสุดท้าย สี่ ทีมสุดท้ายที่ได้รางวัล ก็คือแชมป์ที่ สอง แล้วก็ที่ สาม สอง รางวัล นี่คือที่ สาม นะคะ ที่อยากจะคุยก่อนเลยเพราะว่ามีหมูให้กินค่ะ
หมูกรอบ biodynamic ครับร้อน
มันคืออะไรเธอมันคืออะไร
biodynamic คือ non-chemical ทั้งชีวิตเลยครับ
อืมนี่คือจิตตัง
ใช่ครับ
จิตตัง Restaurant and Cafe
ใช่
อืมโตเฮ้ย หมูอร่อยจังวะ
พี่บอยต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยเป็นปลาเค็มจากปากบารา
อืม ฮะเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ซีฟู้ดใส่มะแขวนนิดนึง
โอ้โห โอ๊ย
<laughs> ต้องอีกหนึ่งครับ ซีฟู้ดนิดนึงครับ
เนาะ
จิตตังแปลว่าจิตครับพี่บอยทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรกลุ่มเพื่อนๆออร์แกนิกด้วยกันมันเป็นระบบ
อืม อืม ฮะ
permaculture ที่ร้านใช้อะครับ จะเป็นระบบที่เกื้อกูลกันก็คืออ่าที่ร้านเราจะเลี้ยงน้องควายเอง แล้วก็ปลูกผักเอง เราก็ใช้ zero waste ไปเลี้ยงสัตว์
ผักออร์แกนิกค่ะที่เราปลูกเองค่ะ ปรุงดินเองตั้งแต่แรกค่ะ
ผักปลูกเอง
เป็นปลูกดินแต่ว่าเราใช้มูลควายแล้วก็มาทำ bedding มูลไส้เดือนแล้วก็มาปลูกผักครับ
น้ำอร่อยมาก
ซึ่งน้ำตัวเนี้ยมันจะมีความพิเศษที่เราใส่ตัวมะแขวนที่เป็นเครื่องเทศของทางเหนือใช่
อืม มะแขวน
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำส้มซ่าครับ จะเป็นกลิ่นหอมๆแบบโบราณ
อืม เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่มีความสุขเธอดูรอยยิ้มเขานะ เออ พอว่าเขาทำให้เรากินใช่ป่ะ
<laughs>
แล้วเรามีความสุขดูเดี๋ยวดูเขาดูดูตาแห่งความสุขของเขาเนี่ย
คนทำก็ happy คนกินก็ happy มาก
เพราะว่าเพราะว่า ที่แปลว่าจิตอะค่ะ คนที่มาทานก็ต้องทานแล้วสุขทุกขณะจิตตามคอนเซ็ปต์ที่เรา
อืม อืม นี่คือหนึ่งในเกษตรกรที่เขา เอาของดีอ่ะ ที่แบบปลอดภัย และตั้งใจทำมาแปรรูป มาทำเป็นอาหาร เขามี packaging ที่ดีแบบนี้นะคะ แล้วก็รสชาติอาหารคือ the best มาก อร่อยมาก นี่คือลูกหลานที่เลี้ยงปลาสลิดอยู่บ้านแพ้วต่อสู้กับความยากจนจากการไปซื้ออาหารปลามาเลี้ยง และเป็นหนี้เป็นสิน วันนี้ก็เลยแปรรูปแล้วก็ rebranding จากชื่อยาวๆ
ปลาสลิดเกษตรพัฒนาค่ะ
สู่
แชมป์สลิดค่ะ
แชมป์สลิดโทและปลาสลิดตัวใหญ่กว่ามืออีกนะนี่โลเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้โลละสามร้อยบาทค่ะ
หนึ่งกิโลสามร้อยบาท ตัวนี้ก็คือเราเราส่งออกได้เลย
ร้อย
เพราะเราทอดเสร็จแล้วไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นของสดถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นปลาทอดพร้อมทานเลยค่ะ
พร้อมทาน อืม อร่อยมากอีบาทน่ะ
อันนี้ซองละสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เก่งมากเลยทำไงอะไม่คาวเลยอะ
ใช่ค่ะ
กรอบมาก
การเลี้ยงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ การดูแลระบบน้ำเนี่ยทำให้ปลาของเราดีกว่า
อืม เห็นทางรอดในชีวิตด้วยการลาออกมาบริหารจัดการธุรกิจฟาร์มปลาสลิดที่กำลังจะแย่เป็นหนี้เป็นสินของพ่อและสุดท้ายวันนี้รวมกลุ่มกัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลายๆบ่อมาเจอกันเนาะ
เห็นแนวทางการทำเกษตรแล้ว แล้วก็ทำให้พ่อรู้ว่าเราก็ทำได้ค่ะ
อืมดีใจด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะพี่บอย
เดี๋ยวอุดหนุนปลาเขากลับด้วยที่สั่งไว้แล้วนะอย่าลืมนะ
ได้ ได้ค่ะพี่บอย
นี่ที่สอง NewGenHugบ้านเกิดเธอเก่งมากของที่เขาใช้คำว่าเป็นวัชพืชเนาะ
เป็นพืชอ่าใช่ครับ
อันนี้เธอทำเก๋ใช่
ก็เรื่องของความมุ่งมั่นที่เราอยากกลับไปพัฒนาชุมชนในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น
อืม อืม
และสำคัญคือเพิ่มแบบก้าวกระโดดได้
อืม
อันนี้ก็ต่อยอดเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์
อืม
ก็เป็นกลุ่มพวกงานโรงแรมพวกสปารีสอร์ทได้นะ
อืม เอาเสื่อกระจูดไปทำเฟอร์นิเจอร์สวยมากและกระเป๋าพวกนี้ก็คือสานมือหมดเลยใช่ไหม
สายมือหมดเลยใช่ครับ
ขานี่คือหมอน อุ้ยนุ่มเฮ้ย มันนุ่มขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วซักได้ด้วยนะยะ
แล้วบาดหน้าแม่ไหมทำหน้ามาแพงบาทไหม
<laughs> ไม่บาท
หรอ อืม
นุ่มมากเถอะ
อ่า
กี่บาทจ๊ะแบ่งหมอนใบนี้กี่บาท
อันนี้หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันบาทแต่เธอพี่บอยว่าค่าเขาเรียกอะไรกระจูดไม่เท่าไหร่แต่ฝีมือกับสมองที่เขาทำลายเนี่ยน่าจะยาก
อ่าใช่
เนียบเวอร์หนึ่งพันบาทไม่แพงและไม่ใช่มีลายเดียวมีหลายลายเลยอะเก๋ไหม เก๋
เก๋
ทำกี่คน
ในอ่าในชุมชนมีร้อยห้าสิบคนครับ
แล้วเวลาเธอให้ป้าป้าแม่แม่ต้องมาทำลายยากๆทันสมัยเขาทำเหรอ
ทำก็
เดี๋ยวนี้เขาทำเหรอ
ทำครับว่านัดออกแบบมาเป็นกราฟิกแล้วก็สอนอ่าแม่แม่ให้ยกลายใหม่แต่ว่าก็ทำทำช้าแต่ก็ได้ตังค์เยอะกว่าเดิม
อ๋อ เอาเธอเอาเงินไปล่อแม่แม่เขา
ใช่ <laughs> มีส่งเสริมเรื่องของการปลูกกระจูดด้วยใช่เป็นเกษตรกรปลูกต้นต้นกระจูดเลยครับ
อ๋อตอนนี้ปลูกแล้วเหรอ มันมีกี่พันเธอ
อ่ากระจูดมันจะมีสองพันแต่ว่าที่เราใช้ปลูกก็เป็นกระจูดใหญ่เป็นจะเป็นต้นที่มันใหญ่แล้วก็ยาว
อ๋ออ๋อคือเราต้องปลูกด้วยเพื่อให้มันมันสวย
ใช่ใช่ให้มันใช้งานได้ตลอดปีด้วยครับ
ดีใจกับเธอนะเธอแบบว่าทำให้
ขอบคุณครับ
คนไม่ลืมจังหวัดพัทลุงเลยนะแล้วเสื่อกระจูดเนี่ยใครไปพัทลุงก็ซื้อของฝากไปกระจูดแต่เรานึกไม่ถึงเลยว่ามันจะเก๋เธอดูเขาออกแบบสิ เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีป่งมีปักมีถักนี่เท่าไหร่แปดร้อยเก้าสิบอะเธอ
ใช่
ถูกมาก
ถูกมากครับผม
ส่งออกไหมเอาส่งออกไหม
มีส่งออกไปญี่ปุ่นมีอเมริกามีอังกฤษนะค้รับ
โอ เธอเก่งจังเลยอ่ะไม่แปลกนะที่เขาได้ที่สองนะคะ NewGenHugบ้านเกิดและพี่บอยก็ ดีใจด้วย
นะฮะ
ที่เธอทำให้จังหวัดพัทลุงมีคนพูดถึงและพี่บอยเชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวข่าวออกไปเนาะเยอะแยะไปหมดคนก็จะรู้ว่า โอ้พัทลุงก็มีของดีและคนเก่งของพัทลุงอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ